เอาละผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมเนี่ยผู้รายการ Lankaboy เช่นเคยผมอยู่ในช่วงสาระยังมีอยู่ใน อี พี ที่ สิบห้า นะครับผมก็ซึ่ง อี พี นี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการคาดการณ์ของเล่นในซีรีส์ sh monsterarts นะครับผมว่าในไตรมาสหลังของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้หรือว่าในช่วงท้ายปีนี้นะครับผมก็อีก กี่เดือนเนี่ยก็อีกช่วงช่วงช่วงปีเนี้ยปีท้ายปีเนี้ยว่ามันจะมีของเล่น sh monsterarts ตัวไหนออกมาอีกบ้างนะผมก็คลิปวิดีโอนี้ก็คือเป็นการคาดการณ์นะผมจะไม่ได้เป็นคลิปวิดีโอที่เป็น Official นะฮะว่าตัวนี้ออกมาแน่นอนแน่นอนนะฮะไม่นะครับผมก็โอเคก่อนอื่นเลยครับผมก็ต้องขอบอกนะว่าข้อมูลต่างๆนะผมได้นำมาจากแฟนเพจ sh monsterarts Thailand Collector นะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ด้วยนะครับที่ให้ผมนำข้อมูลมาทำเป็นคลิปวิดีโอนะผมก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าเพจของพี่เขากันเลยนะครับผมไปครับ โอเคผมตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าเพจ sh monsterarts Thailand Collector กันแล้วผมก็นี่นะผมก็ตามการคาดการณ์ของพี่เขานะผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมที่เขาน่าจะทำออกมาก็คือจะมีสี่ตัวนี้เลยครับผมก็ไปเริ่มที่ตัวแรกนะผมตัวแรกก็จะเป็นเจ้าเมกะก็อตซิลล่าสองพันยี่สิบเอ็ดนั่นเองครับเพิ่งเป็นตัวเมกะก็อตซิลล่าตัวล่าสุดนะผมที่ได้ ฉายอยู่ที่ได้อยู่ในภาพยนตร์เรื่องก็อตซิลล่าปะทะคองนั่นแหละคือตัวนั้นแหละก็ตัวนี้นะผมรู้สึกว่ากระแสค่อนข้างจะมาดีมากนะผมก็ทำให้ ผมว่าน่าจะทำให้ทาง sh monsterarts ตัดสินใจทำตัวนี้มาเลยนะความคิดผมนะ เพราะว่ามันก็เป็นสัตว์ประหลาดตัวที่ ต้องค่อนข้างจะมีความนิยมนะครับผมตัวนี้แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ Godzilla Ultima นะครับผมจาก ภาพยนตร์จากไม่ภาพยนตร์ดิเป็นซีรีส์ใน Netflix นะผมก็ซีรีส์ Godzilla Singular Point นั่นเองครับเป็น Godzilla ตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับผมของปีนี้มาในฉบับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรฉบับของ เอ่อแอนิเมชันอ่าไม่ใช่ภาพยนตร์นะก็ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ น่าจะมีโอกาสมาทำมาเป็นของเล่นนะผมก็จะเป็น Godzilla ตัวใหม่ของยุคเรวะนะครับผมก็ ทาง H Monster Art น่าจะไม่พลาดนะตัวนี้โอเคต่อมาผมก็จะเป็นเจ้า Rose Biollante นั่นเองครับหรือว่าเป็น ก็เป็นที่ไหนเป็น Biollante ร่างที่มันยังเป็น ดอกกุหลาบนั่นเองครับก็ตามนี้เลยตามรูปที่เห็นในนี้นะครับผม โอเคตัวต่อมาผมก็คือเจ้าโมเกรานะครับผมจากภาพยนตร์เรื่อง Godzilla ปะทะ Space Godzilla ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นั่นเองซึ่งตัวนี้เป็นหุ่นยนต์ไม่ใช่หุ่นยนต์ Godzilla นะเป็นหุ่นยนต์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมีชื่อว่าโมเกรานะฮะก็เอามาจัดการกับ Godzilla นั่นแหละแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมอยากจะได้มารีวิวมากเลยนะเพราะว่า มันแปลกดีแล้วก็เป็นหุ่นยนต์ด้วยนะครับผมมันที่มันแยกออกมาได้นะผมก็สำหรับเจ้าโมเกรานะผมมันก็เคยมีออกมาเรียนนะผมนะครับผมตัวนี้แต่ว่าถ้าเขาออกมาทำใหม่ก็คือจะเป็นพวก Special Color Version นะผมเพราะว่าตัวนี้นะครับผมเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ยตามตามที่เขาบอกแล้วเป็นหนึ่งในสี่ของ sh monsterarts ที่เคยวางจำหน่ายและยังไม่มี Special Version Color ออกมานะครับผม เพราะว่าก็ตัวอื่นอย่างเช่นพวกเอ่อเบเรนเต้ก็มีแล้วเห็นไหมพวกเดสตรอยาก็มีสเปซก็อตซิลล่าก็มีนะครับผม มอทราก็มีเปทราก็มีครับเป็น Special Color Version อ่ะมีซึ่งมีหลายตัวแล้วเหมือนกันนะแต่ว่าตัวนี้นะครับผมมูเกล่ายังไม่มีมาทำเป็น Special Color Version นะผมแล้วก็ อีกสองตัวครับผมก็จะเป็นแน่นอนครับว่าจะเป็น Godzilla สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ King Kong สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผมก็จะมาสองตัวนี้นะครับผมตามคาดตามการคาดการณ์ของพี่เขาก็น่าจะเป็นมาในรูปแบบ Special Color with Blu-ray เซตนะผมก็คือเป็นภาพยนตร์เป็นอะไรไปเป็นตัวโมเดลมาพร้อมกับแผ่นซีดีภาพยนตร์เรื่อง Godzilla vs Kong นั่นเองครับผมถ้าใครที่ไม่แน่ใจก็คือเหมือนกับเป็น เป็นง่ายๆคือเป็นของเล่นแถมแผ่นซีดีอ่ะประมาณนี้นะผมก็เป็นไปได้นะครับผมที่เขาจะออกมานะครับผม นี่เห็นไหมเหมือนกับทางที่พี่เขาบอกว่าน่าจะเป็นธรรมเนียมของสำหรับการวางจำหน่าย ดี วี ดี และ Blu-ray ไปแล้วนะครับผมในประเทศญี่ปุ่นที่มักจะส่งเสริมการขายมาด้วยทุกครั้งนะครับผมแล้วก็ซึ่งพี่เขาได้คาดเดาไว้ว่านะผมน่าจะเป็นเวอร์ชั่นสีในฮ่องกงอาจจะเป็นไปได้เลยนะครับผมว่าตัวงานจะเป็น ตัวตัวตัวเวอร์ชันสีในฮ่องกงแบบปีสีสันนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้าหกตัวนี้นะครับผมก็ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้ครับเป็นการคาดการณ์ทั้งนั้นนะครับไม่ได้เป็นข้อมูลที่ Official หรือว่าข่าวลือนะผมเป็นการคาดการณ์ของพี่เขาทั้งนั้นนะผมก็ผมแค่เอามานำเสนอข้อมูลเฉยๆนะผมแต่ว่าส่วนตัวผมแล้วก็ที่ผมอยากให้มีที่สุดก็คือจะเป็น เมกะก็อตซิลล่าแล้วก็เป็นก็อตซิลล่า Singular Point แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือโมเกล่านะผมคือผมอยากได้มากๆเลยตัวนี้นะผมก็สำหรับวันนี้รายการลังกระบอยช่วงสาระยังมีอยู่ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทางเพจ sh monsterarts Thailand Collector ด้วยนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าผมสวัสดีครับ ครับ